Yeah. เสียงกูมัน blend เหมือนไวน์ที่ aged, smooth and insane เอาใจไป mix กับ pain ลุยจนถึงปลายทางกูไม่ care ว่าใครจะ change ทุกจังหวะที่วางลง beat มันคือชีวิตไม่ต้องหลบใครเพราะกูไม่ fake flow กูเหมือนน้ำแต่แรงเหมือนคลื่นเมื่อชื่อ Oiller ดังทุกคนจะได้รู้ว่ากูอยู่ในเกม อ่ะเอ้ยกูเคยล้มเคยเจ็บเคยช้ำเคยดับ แต่กูไม่เคยหลับในไฟที่มันยังลุก อดีตกูคือติดยาแล้วกูเลยคิดว่าจะไม่ไปนรกอีกยังเห็นเพื่อนฉีดอีหมดลงไปเป็นขีดกูนั่งมองแล้วแม่งชัดใครมันจะอยู่รอดในชีวิต กูเผชิญทุกวันมันศึกใหญ่ หัวใจยังร้อนเหมือนเครื่องบิน jet bite กูไม่ขอใครยอมไม่ขอใคร pity เพราะทุกบาร์ของกูมันสร้างจาก grit จริงจริงกิ๊กจริงบูกิ๊กจริงบูนี่คือไฟของทองมูลโหมดลื่นเสียงกูไหลเหมือนน้ำแต่แรงเหมือนฝุ่นในพายุ ถ้ามึงจะบอกว่ากูไม่ใช่ตัวจริงก็พูดไปถ้ามึงไม่รู้เพราะสุดท้ายชื่อกูมันคือ flow ที่อยู่ในหูมึงอยู่ทองมูลโหมด on smooth and raw เสียงก็ลอยเหนือทุกกกที่ล้อเพราะกูไม่ได้มาเล่นกูมาอยู่ตรงตรอนทุกคำที่ flow ออกมามันคือโซนของกูเอง กูชื่อภาณุพงศ์แต่กูแม่งทองมูล กูรู้พวกมึงไม่รู้จักแต่ขอโทษที่พวกมึงก็แค่พวกกลับตาลปอง กูโตมาจากฝุ่นกับเสียงหมา แต่ตอนนี้ทุกคำพูดกูทำเงินได้แล้วเรียนประจำอำเภอแม่งก็ไม่เคยจบ แต่กูรักของกูไม่เคยมีประจบ แม้กระทั่งคุณครูที่จะโดนกูตบ มึงคิดว่าคูณแม้มึงกูยังเต็มระบบ มันโปงกลาของไฟในใจ ราชบุรีไม่ใช่แค่โอ่งแต่มันคือ soul ของกูใน rhyme flow ของกูเหมือนคลื่นที่ไม่มีวันหยุด Oiller บน beat พาไฟมันลุก ปีดูดไฟของทองมูลโมนโดนเสียงกูดังมันไม้กันแรงมันฝุ่นในพายุ ถ้ามึงจะบอกว่ากูไม่ใช่ตัวจริงก็พูดไปถ้ามึงไม่รู้เพราะสุดท้ายชื่อกูมันคือ flow ที่อยู่ในหูมึงอยู่ทองมูลโหมด on smooth and raw สวิงลอยเนื้อลูกโกที่ล้อเพราะกูไม่ได้มาเล่นกูไม่อยู่ตรงตรอนทุกคำที่ flow ออกมามันคือโซนของกูเอง yeah ทองมูลโหมด on เสียงกูดังออกมาเหมือนไฟที่ลามในคอ flow มันเลยไม่ต้อง fall กูอยู่ในเกมนี้นานกว่าที่มึงบอก All on the way smooth but strong ไม่ต้องตะโกนกูก็จุดไฟได้ทั้งห้องเพราะแค่พูดชื่อเดียวพอแล้ว That's the song, that's the song. กูไม่ต้องแข่งกับใครเพราะชีวิตกูคือ race ที่กูคิดเอง Yeah ถึงเสียงมันลื่นแต่มึงจำไว้ทุกบาทที่กูพ่นมันคือ pain ที่กู pay yeah ไม่มีวันถอย step กู keep pay Beat มันวิ่งกูยังเร็วกว่าทุก phase flow ลื่นเหมือนทองหลอมลงในเบ Oiller trap it down with no mistake ข้างนอกพูดเยอะแต่ในใจแม่งกลวง ของจริงไม่ต้องตะโกน ให้พวกนั้นมันบวก ในห้องเล็กกี้กูขอเพลงมาสร้างไฟ จากเด็กติดยาสู่คนเขียน rhyme ที่โลกจำได้ เสียงกู blend กับ auto-tune แต่ใจจริงยังร้องเหมือน blade ที่คมสุดใน mood ดนตรีคือชีวิต ไม่ใช่เกมโชว์ Oiller ไม่เล่นกับ fame กูเล่นกับ soul ทองมูลโหมด on ไฟไม่ดับ ทุกบาร์คือเลือดทุกคำคือรักถึงไม่ดังกูก็จะทำต่อไป กูไม่สนว่าใครจะคิดอะไรต่อยังไง เพราะว่ากูคือ Oiller โทไอ้ควายเสียงนี้ไม่เคยหลอก flow มันตรงจากใจไม่ใช่จากบอกราชบุรีอยู่ใน verse นี้ เพราะกูเขียนมันจากชีวิตจริงเธอทอมุนโหมดลื่นยังอยู่ตรงนี้ เสียงกูยังวนในลำโพงของมึงทุกที่ flow อันลื่นแต่แลทุกวินาทีนี่แหละชีวิตของกู All I want you when me to be to me, yeah. Oiller on the beat. Yeah.